หลักการที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไบรอัน เทรซี่ได้กล่าวไว้ว่า ให้จงใจใช้กระบวนการของการจงใจสร้างนะคะ มีนักขายหลายๆคนที่ปล่อยให้แต่ละวันของเขาอะทำงานไป โดยที่ไม่ได้มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้น แล้วแต่ว่าวันนี้เขาจะได้พบเจอใคร จะมีเหตุการณ์อะไรมาเจอตรงหน้า เขาจะทำงานเฉพาะวันเฉพาะหน้าที่เขาได้เผชิญเท่านั้นเอง แต่ก็มีนักขายอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นนักขายที่มีการจงใจสร้างให้ทุกๆวันของเขาเนี่ยเป็นวันที่มีคุณภาพนะคะ โดยการทำลิสต์รายการว่าเขาจะทำอะไรบ้างในแต่ละ ในแต่ละช่วงเวลา เช่นเช้าตื่นมาเขาจะทำอะไรนะคะ กลางวันจะทำอะไร เย็นจะทำอะไร กลางค่ำคืนก่อนนอนเขาจะทำอะไรนะคะ แล้วในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีเนื้องานได้มากขนาดไหน ถ้าเขามีเวลาที่จะเข้าไปสัมมนาอบรม เขาก็จะพาตัวเองเข้าไปพบผู้คนใหม่ๆ ที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา มันจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพเพิ่มพูนขึ้น มีทักษะที่เชี่ยวชาญในการสร้างผลงานผลิตผลงานได้อย่างดีเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนในวันหนึ่งนะคะ ตัวเขาก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ เป็นคนที่เป็นนักขายชั้นยอด มีลูกค้า มีทีมงาน มีองค์กรเติบโตขึ้นมากขึ้นทุกวัน ส่วนคนที่ไม่คิดพัฒนาอะไรเลย มีชีวิตอยู่ไปวันๆ แล้วแต่ว่าอะไรจะบังเกิด แล้วแต่ว่าอะไรจะเจอ แล้วแต่ว่าอะไรจะมาชนเขาในแต่ละวันนะคะ เพราะฉะนั้นคนสองคนนี้จึงมียอดขายที่แตกต่างกันนั่นนั่นเองนะคะ แล้วคนที่มียอดขายน้อยที่ไม่พัฒนาตัวเองอ่ะ เขาจะพูดว่า เขาจะพูด เขาจะพูดบอกว่าคนที่พัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นคนโชคดี แต่แท้จริงแล้วเนี่ยไอ้ความโชคดีเนี้ยมันไม่มีจริงนะคะ มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยลงมือตั้งใจทุ่มเทพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างโอกาสให้มันเกิดความโชคดีค่ะ จริงๆเธอแท้จริงแล้วเนี่ยความโชคดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้กำหนดเอง เราคือผู้ที่กำหนดความโชคดีค่ะ เราคือเป็นคนที่สร้างโชคสร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะคะ ถ้าคุณมีความปรารถนาที่จะเป็นคนหนึ่งที่มีความโชคดีเข้ามาในชีวิต คุณต้องจัดเตรียมตัวเองค่ะ วางแผนให้กับชีวิตของตัวเอง คุณต้องจงใจสร้างโอกาสของความเป็นไปได้ให้เกิดกับตัวคุณค่ะ พาตัวเองเข้าไปสัมมนาบ่อยๆ ที่ไหนที่เป็นกลุ่มผู้ที่ประสบความสำเร็จ จงพาตัวเราเนี่ยเข้าไปรู้จักไปสัมผัสไปคลุกคลีนะคะ เห็นพวกเขาอยู่ใกล้พวกเขาคนเหล่านั้น เพื่อคุณจะได้รู้เทคนิคการทำงานนะคะ วิสัยทัศน์ หรือว่าสิ่งต่างๆที่พวกเขาเหล่านั้นทำให้ตัวเขาได้ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณพาตัวเองนะคะไปอยู่แวดล้อมในคนเหล่านี้ พลังงานของคนเหล่านั้นนะคะ มันก็จะสะท้อนกลับมาหาที่คุณ คุณจะได้เห็น คุณจะได้รู้ คุณจะได้ทราบ และคุณนำสิ่งนั้นน่ะมาใช้ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วมันจะช่วยทำให้คุณน่ะประสบความสำเร็จได้อย่าง ยอดเยี่ยมขึ้นนะคะ ไบรอัน เทซี่ได้กล่าวไว้ว่าคนที่จงใจสร้างให้ชีวิตเขาประสบความสำเร็จ เขาคือคนที่โชคดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงนำสิ่งนี้ไปใช้ค่ะ เพื่อที่คุณนะคะ จะได้เป็นอีกคนหนึ่งที่ใครๆก็บอกว่าคุณช่างโชคดีนะคะ แท้จริงแล้วความโชคดี เราต้องเป็นผู้สร้าง คุณต้องเป็นคนที่สร้างด้วยตัวคุณเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ สวัสดีค่ะ